เดี๋ยวบัว
ฮะ
เดี๋ยวบัวบัวพาไปหน้าไป
ไม่ใช่
เด้
เอาไว้แต่ว่า
ไปไปทาเนี่ยทาเนี่ย ทาเนี่ยทาเนี่ย ไปไปย่างเลาะเด่นไป
อะ
ไป โอ้มาขอคนหลังมาหยุดก่อนหยุดก่อน เนาะเอาเตี่ยเอาเตี่ยไว้นี่นะ
นี่
นี่เอาพวกแคนผู้บ่าวยางตลาด เอา ไปเออไปแป๊บนึงนะ ที่ไม่ได้ไหมแคท
ไอ้คนนี้เราเลย
แคท ไปย่างเลาะก่อนนี้นะ ย่างเลาะ
ไปเอาดิ
ไปไปมาพี่กอดแขนใช่ไหม
ว่าจะเป็นคนนั้นนะ
สบายดี สบายดีพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวเนาะ
สบายดี น้องดัดสายกินเนาะ
มื้อนี้ มื้อนี้พี่น้องบังเอิญมาเจอเอื่อยเนาะ
อ่ะ เออ
ว่าสิไปขึ้นบันไดเลื่อนก่อน
ห้อง
แล้ว
ห้องมาจนตื่นเอ้าเอ้าเอ้าเจ๊กเจ๊กแม่นด้วยบอกเอ้าเอ้าเอ้าไว้ก่อนพี่ดอก
มาปากเซ่เนาะพี่น้องมาแต่บ่ได้นัดเอื้อยพี่น้องแต่ว่าบังเอิญเพาะเนาะ
มาเจอกันว่าซั่น
โอ้ แมนแมนอันนี้มื้อนี้เอื้อยสิไปไส
อัน พาเอื่อยมากินข้าว
โอ้
เพราะว่าอากาศมันร้อน <laughs> มาหากินข้าวอยู่ห้างก่อน
บ่ เดี๋ยวน้องต่ายสิไปขึ้นเดียบล่องขึ้นเดียบเบิ่งก็ไปเอิ้กแล้วก็สิไปบันไดเลื่อนเนาะ
เออ
ไปบัดโอกาสหน้าพอกันเนาะ
ไป เออพอกันไหม
โอ้เดี๋ยวนี้จอยเนาะ จอยแท้
ลงคลิปก่อน เอ้ย
โอ้เห็นหล่นเลยงามเลย
ว่าเนี่ยเด้ผู้บ่าวบ่มักเนาะ
ต้องผู้ว่าวทีเดียว ไป
เดี๋ยวเป็นไอเดือน
ไปแล้ว
โชคดีเด้อ
ออกกระโซนคือกันโอเคโอเคเลยบรรณาไปเดินน้ำเลยเนาะ
เออ ในได้บ่เขา
ไล่ร้อยหกสิบสองสองย่างจะขึ้นลิฟต์กัน ตื่นเต้นด้วย กำลังใจมากเลยเอาไปแต่ว่าอียังกันเลย
อะไรนะ
นี่เนาะ ย่างจะไป ไปเลยจ้า ไปทางไหนนะ หนาว โอ้ยหวาน หวานเนี่ย
ตอนนี้เจ้าว่าเราตายเกิดบุญรายเดือนนะพี่ดอก
เฮ้ยอย่าบอก
อะไร เดี๋ยวก็ ก้าวขึ้นย่างขึ้นก็ได้ดิ
หมอนะทานเนี่ย โอ้พี่น้องแล้วก็ขึ้นบันไดเดือนเนอะนี่ นี่เนาะ
ตื่นเต้นอยู่วะ
ก็เป็นตัวอย่างเนี่ย โอ้พี่น้องครั้งแรกเออมันเป็นครั้งแรกครั้งที่สองแล้วเนาะอันนี้ มันจะมาดีบตีนมั้ย
พอดีลองเดี๋ยวไว้
ว้าย เดี๋ยวสิไปรอเบิ่งกันนะเอ๊ะขึ้นดีวะนี่
เดี๋ยวนะ
โอ้ยพี่น้อง ครั้งแรกได้นี่ โอ้มันเป็นครั้งแรกหรอกครั้งที่สองอะ ขึ้นดีแล้วเนาะ เป็นแต่ยางกัน ยางโดม โอ
ไม่ได้ใส่ยาง
้
เอาตัวว่า เปิดเนาะอ่าไป
<laughs> ขายเขามาเด่นมาเด่นปากเซ่ เกี่ยวเขาแล้วแล้วก็ขายมาเด่นปากเซ่เลย โอ้ มาผู้เดียวนี่บ่จักหยังเลยเลยนี่พี่น้อง เฮ้ยโอ้ว่าเขาจะปิกนิกบ่
เออ
ไปลองเฮ็ดเบิ่งว่าเออ
วันแปดสิบ
บ่
เออเดี๋ยว
ได้เข้าไปได้แล้วเนาะ ไปใช้ไหนเออ โอ้ ตักไป ไอ้เออสิพาไปใช้นี่
ไปเข้าห้องน้ำ
ฮะ
เข้าห้องน้ำ
โอ้ ไปดี ตอนนี้เรียกกูโดนกับกูจะย่างโต๊ะไว้ เอาขึ้นสูงๆสิ
เอาไปเลย
มาโต๊ะก่อนเลย
เดี๋ยว จับน้ำ
ย่างนี่ก็ได้
เออ เบิ่งเบิ่งนี่
เนาะเออ พวกก็จะลงไปเลยมันมีแต่น้องตายน้องมาหาลงญาติมันตกพี่น้อง ไปเรื่องลงก่อนเลย ไปก่อนเลย เออ พี่น้องน้อง โอ้ ก็มีแต่อันนั้นได้ขนาดไหม ตอนที่มีว่าสิไปหาน้องแคทเนาะแต่ว่า เพิ่นอันน่ะ เพิ่นค่าเบี้ยก็ได้บ่อยากอันน่ะ หาเพิ่นบ้าจังซี่หาไปหาเพิ่นเนาะไป <laughs> ตกใจเว้ย
ก็ไปเบิ่งบ่นะ
ไปไปก็ไป เนาะโอ้ไปหาเลาะเบิ่งเสื้อผ้างามกันดอก เฮ็ดให้เฮ็ดหน้ามาได้ล่ะ มาหาเลาะช้อปปิ้ง
แล้วก็ไปสั่นเลยอ่ะว่าสั่นสั่น
ฮะ ยังเกาะ โอ้ยไปหา โอ้ยครั้งแรกใส่ข้าวในเมืองโอ้มาเป็นครั้งแรกแล้ว เพื่อสิได้ขึ้นมาจังซี่เนาะหลายปีเติบ อันนี้เป็นเทื่อที่สองพี่เนาะเทื่อที่สอง ยังนี่ไอ้เออเศร้านะโอ้ย พอนะ เท่าไรนี่ไอ้เออ ไอ้เออ ยังนี่
แลกเหรียญเนี่ย
อียังนี่
ก็จะไม่ได้เหรียญบาทแล้วพี่น้องบาทสิบพันสิได้จักเหรียญเนาะ
บอก
ได้เหรียญ
แม่นเหรียญบาทเหรียญ
โอ้แม่ เออเอาไปเด้อ
หนึ่งหนึ่งไหนสองเหรียญ
เรียนแนวอะไรนี่
ไปหยอดแล้วก็สั่นเลย
แม่นแม่นแม่นบางอย่างก็ใส่สองเหรียญบางอย่างก็เหรียญ
เรียน อ๋อ <laughs> เชิญเลย อีหยังนั่นนี่ไอ้เออ
เหรียญ
มีหยอดเดียนเนาะ ยัง
เดี๋ยวมาสั่นเดี๋ยว
เอาเอาได้ อะไร แค่แค่ยัง เข้าบ่หาย เข้าบ่หาย
หายแล้วว่าไปหา
มามาที่จัดมา
แต่ยังบ่ได้ บ่ได้บ่ได้
เนี่ยเสียเงินซื่อๆบ่
เจ็บมือสั่นละ มือ
บอกเขามาเบิ่งสิ มาเบิ่งให้แน่นี่มันมันชัดบ่ได้บ่เฮาว่า ไปไปย่างเข้าพัก ไปน้องพี่น้อง โอ้ยมาย่างเลาะไปทางไหนนี่ สัตว์บ่ได้สัตว์นี่ มันสัตว์บ่ได้มันเป็นหยัง
อ่ามันตัดไปมันดึงบ่ลง
มันเป็นแนวไหน
ว่าคะแนนมันหัว
เขาต้องดึงลงรอบก่อน
เออโอ้ย
ลงหรือว่ายัง
บ่ได้ดึง
ดึงลงดึงลงตรงไหน
เข้ามาหายบ่ เอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยลองเด็ดโกดลายเลย <laughs> แค้นเหรอนะ ดึงแล้วแม่แหละนี่มันตีงอย่างนี้ โอ้ยเศร้าเศร้าไปที่การก็เสียหายบ่ได้หรอกพี่น้อง ไปไปไป นะอย่าเล่นเกมขีบอันนี้ ไปไปกระย่างกระย่าง โอ้ตายแล้วเดี๋ยวเสียเงินไปซื้อพ่อเรียนมาเป็นหรอก <laughs> เลยนะ ไปให้เราไปเฮ็ดหน่อย มีแล้วบ้านนอกเขาในเมืองเนาะพี่น้อง
อันนี้มันต้องตัดตัวนั้นมันจะไหล เนี่ยคะแนนของ
เดี๋ยวให้เพิ่นไปเบิ่งให้เนาะ มันเป็นหยัง เออ เฮ็ดจะได้เนี่ยอยู่
การได้ว่า
ตัดเลยแม่
สั่นเลยสั่นเลย
อันไหนก็พัก
เอาเหรอวะ เอาเหรอวะ
เออได้ได้
เตะเอาก็ได้บ่
ไปสิ ต้องได้สัตว์แล้วเนาะ พวกแปดพันจะมาจาก
โอ้ยเจ็บมือเว้ย
เศร้าเศร้ากันแปดพันหาแล้ว
บ่ได้ยังหัวดิ
บ่ได้บ่ได้
อ้าวเอาไป
แห้งว่าเธอก็ หัวสัตว์จนมือแตก
เจ็บมันมือ
โอ้ยเราสัตว์จนมือแตกเนาะ
โอ้ยคักคักคักหัวหยุ่งหัวย้องเบิดพี่น้องเอ้ย นั่นเป็นอีหยังนี่ ครั้งแรกเนาะ ผมบ่แม่นครั้งแรกผมบอกอีกบอกเด้ออยู่โอ้ย นอน เจ็ดบาท อีหยังไง เอ่อ ยังนี่บอนยังนี่
โอ้ยบอลเสือกสุกเขาไปเซเว่น
แค่นี้เป็นเซเว่นบ่
โอ้แบบเออ ไปผ่านกันแต่เขาไปได้เซเว่นกับแอป
บ่
ยังไงยัง
โอ้ ว่าสั่นบ่สั่น โอ้ยพี่น้อง โอ้ยโต ปกติ อีหยังนี่เถอะ
แนวกระลับเขา
จ้องบ่ อีหยังอ่ะ จ้องบ่
เออจ้องโลดขึ้นเขา
มาแกสิลงมาหลายเดือน ไม่ได้เลย กูอยากให้ตะโกงได้แคสว่าไงงามเป็นงานเนาะ ไปไปไป
ลาว
ไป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  เงินค่ายเขาเวิร์ดอันนี้ อ๋องามเป็นงามเนาะ ไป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 
ไปใส่ตะกับ
แฮะไปเซเว่นไป ลงมาหัวข้างในเดือนนี่
ไปแล้ว
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอะไรวะ
ไปหายเขาหรอ
ไปเหรอ เซเว่นไป เที่ยวขึ้นเที่ยวลงก็ได้ว่าบันไดเดือน มันนี่สเตียสเตียอันนี้นี่นะ
เห็นดีแล้วนะ เอ๊ะ
เออสเตีย จะซื้อสเตียเหรอ
แม่
เดี๋ยวบัว เดี๋ยวบัวบัวพาไปหน้าไป
ใช่
เด้
เอาไว้เอาไว้สุด
ไปไปทาเนี่ยทาเนี่ย ทาเนี่ยทาเนี่ย ไปไปย่างเลาะเด่นไป
อ่ะ
ไป โอ้มาขอคนหลังมายึดกันยึดกัน เนาะตาเตี่ยตาเตี่ย ไปดีนะ
ไง
เด้เอาพวกแคนผู้บ่าวยางตลาด เอา ไปเออไปแพ็คเลยนะ ที่ไม่ได้ไหมแคทแคท
จะจะจะออก
ไปย่างเลาะย่างนี้นะ ย่างเลาะ
อ่ะอันนี้
ไปไปไปพี่กอดแขนใช่ไหม
อาจจะเป็นคนดังอ่ะ
ต่อนี้
แขนตายเลยเมื่อกี้เขามากอดแขนกันอยู่ โอ้ยเออไหนผู้สาวเหรอ ไปไปนั่งซ่อมเบี้ยวมันไปนั่งห้าวันนั่งไป ไอ้สเตียที่ก้นหน่อย เอาหูละพันตาเดียวหูละพันตา เออไอ้เรื่องอะไรแท่นนะพี่น้อง ดีนะสติ ก่อนแล้วก่อนแล้วนะ เอาก่อนแกน
มามา
จ้า
แล้วไม่ไหว
สติอันนี้คนลัง
แล้วนั่ง อ่า
เออน่า เออกอดแขนดี อืม ทีแล้วกอดกัน
อยากกินเอ็มกี่บาทอยากกินเอ็ม
เอาหูเราสองพันเด้อพ่อเดี๋ยวจำนั่นพ่อพ่อเอาตัวเดียวเด้อ ฮะ เอ้ยเป็นอะไรจะอิจฉากันอยู่บ่
ยี่แต่แล้วเขาบ่มีคือเขา
จะหูซื้ออะไรเห็นไอ้เอิร์กพวกแฟนมาเลินห่าง
เฮ้ย รู้สึกอันอีสา
อิจฉาเนาะ
อีสาแห้ง
นี่พี่น้อง แต่จักไอ้เจมอยู่บ่
แดงโอ้เป็นอะไรที่ตอก
มาโอ้ พ่อเนาะ
เรื่องกิน
ไอ้เอิร์ก ไป พาแคดดี้ไปเบิ่งกิบไป เมื่อถ่าย
โทรศัพท์
ถ่ายมันถ่ายไปตื่นเจียวที่ซาน จะ มาปิดคลิปอยู่เที่ยงเนาะพี่น้อง เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่หนึ่งแล้วก็มีที่สองที่สามอีกเด้อถ้าเบิ่งอีพีต่อไปเนาะ กาน้องตายเขาในเมืองก็ได้ไปหาเล่นน้ำน้องแคทพี่น้องเพราะว่าอยู่บ้านตัวเองก็ได้สนิทกันแน่เนาะบ้านใกล้กัน บ้านใกล้กันนี่แหละบ้านอยู่บ้านเดียวกันแหละเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตาเด้อ แล้วก็ฝากไปกดติดตามช่องวาวเอิร์กลาวไต่เนี่ยเด้อส่วนนี้เพิ่น มีแต่เลาะพี่น้องมีแต่มีแต่เลาะเนาะยังไงช่องเพิ่น ไล่ไล่เงินไว้ไว้เพื่อสิบ่ได้ เลาะอีกอยากให้เพิ่นตั้งใจถ่ายคลิปพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องบ๊ายบาย